บังยี Channel สวัสดีครับ วันนี้บังยีจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่แล้วก็พร้อม อาโชว์รายละเอียดของเหรียญนี้นะครับว่ารายละเอียดบนเหรียญเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ก่อนที่ผมจะไปบอกราคานั้น ผมขอโชว์ก่อนนะครับว่าเหรียญนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมนะโอเคไปดูกันเลยนะครับผมว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมก็ จะมีคำว่าประเทศไทย ห้าบาทแล้วก็ครุฑเฉียงนะครับพศ สองห้าสองสองนะครับผมก็ ถือว่าสวยงามมากครับผมนะฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งของไทยที่มีความสวยงามมากๆนะครับผม ก็ นะฮะอันนี้ก็เป็นด้านหน้าส่วนขอบนะฮะ ขอบก็จะมีตัวอักษรนะครับผมนะฮะ ตัวอักษรเขียนอยู่นะครับผมนะฮะ ก็ จะมีคำว่ากรมธนารักษ์นะครับผมแล้วก็ กระทรวงการคลังนะฮะ นะฮะแล้วก็ กองกระสาบนะฮะก็ขอบจะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนอีกด้านนะครับก็ จะมีคำว่าสยามมิน และรัชกาลที่เก้านะครับผมนะฮะผมพยายามพูดให้ชัดๆเพราะว่าผมพูดทองแดง <laughs> ก็ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าสมมติว่าผมพูดทองแดงนะครับผม <laughs> อืม ก็ ต่อไปก็เป็นในเรื่องของราคานะครับผม เหรียญนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับผมนะฮะ เหรียญนี้มีสองราคา คือราคาหลักสิบ กับราคาหลักแสน อ่า ในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ มีสองราคาที่เล่นกันนะครับผม ซึ่งราคาที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้คือราคาที่เล่นกันทั่วประเทศไทย ราคาที่หนึ่ง ต้องดูที่พศนะครับผม ราคามันขึ้นอยู่กับพศ นะฮะ ถ้าเป็นพศ ส องห้าสองสี่ ฟังดีๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นราคาถ้าเป็นพศ สองห้าสองสี่ คือเขาเล่นกันขั้นต่ำคือ หลักแสนคือหนึ่งแสนขึ้นไป ถ้าเป็น สองห้าสองสี่ นะฟังดีๆ ถ้าเป็น สองห้าสองสี่ คือหลักแสนขึ้นไป อันนี้คือราคาที่เล่นกันทั่วประเทศไทยนะครับผมนะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพศ สองห้าสองสอง คือเล่นกันไม่เกิน ยี่สิบ บาท นะ เล่นกันไม่เกิน ยี่สิบ บาท แล้วแต่ใครจะขายนะฮะ แล้วแต่ คือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความพอใจทั้งสองฝ่ายอีกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพอใจเท่าไหร่ แต่ราคาหลักๆของประเทศไทยเนี่ย ไม่เกิน ยี่สิบ บาท แล้วแต่สภาพนะครับผมนะฮะ ถ้าเป็นปี สองห้าสองสอง และ ก็ สองห้าสองศูนย์ ถ้าเป็นปี สองห้าสองศูนย์ ราคาเหมือน สองห้าสองสอง คือไม่เกิน ยี่สิบ บาท ดังนั้นโดยสรุปเหรียญนี้ ถ้าจะให้ราคาหลักแสน ต้องเป็นปี สองห้าสองสี่ เท่านั้น ถึงจะมีราคาหลักแสน อ่า นะครับผมนะ โดยสรุปแล้วเหรียญนี้ มีราคาสองราคาก็คือ หลักแสนกับหลักสิบนะครับผมนะ อย่างที่ผมบอก นะ ถ้าใครมี สองห้าสองสี่ ถือว่าโชคดีมากๆ แล้วก็เตรียมรับเงินได้เลย และก็จะมีคำถามต่อมาว่าใครเป็นคนรับซื้อ บอกได้เลยว่าผมก็รับซื้อ ถ้าคุณมีสามารถที่จะแอดไลน์ ผมมาได้เลยคือ อ่า ไอ ดี ไลน์ผมคือ anacakdorllar นะครับผมนะ ซึ่งคำว่าดอลลาร์เนี่ยผมเขียนผิด อ่า จะมีตัว R เพิ่ม ก่อน L นิดหนึ่ง คือเดี๋ยวผมจะ อ่า เม้นใต้ใต้คลิปนี้นะครับผมนะ ก็สามารถจะแอดไลน์มาหาผมได้เลย ถ้ามี สองห้าสองสี่ แต่ถ้ามี สองห้าสองสอง กับ สองห้าสองศูนย์ คือยังไม่รับซื้อ นะครับผม เพราะว่าเล่นกันไม่เกิน ยี่สิบ บาท นะครับผม แต่ถ้ามีเยอะก็ มาขายได้ แต่คือราคาไม่เกิน ยี่สิบ บาท โอเค ชัดเจน บังยี Channel สวัสดีครับ